ฟังความเห็นจากร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็เชื่อว่าทางตำรวจมีหลักฐานเพียงพอจนนำไปสู่การออกหมายจับดังนั้นจึงไม่อยากให้ความเห็นในเรื่องนี้เพราะอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่แทรกแซงคดีโดยเฉพาะผู้ต้องหาเป็นนักการเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับลองฟังเสียงร้อยตำรวจเอกเฉลิมครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย คดีอะไรก็แล้วแต่ตอนหลังๆเนี่ยกฎหมายก็มีการปรับปรุงนะ ถ้ามอบตัวเนี่ย มักจะให้ประกันตัว แต่กรณีสสก็มีเอกสิทธิ์ ไม่บอกว่าตรงไหนสำคัญแต่คุณภานุพงศ์ก็ยืนยัน เอาเขาออกหมายจับนี่ก็ต้องมีหลักฐานนี่ แต่ว่าถ้าผมไปพูดล้ำเส้นนิดก็กลายว่าอ๋อนี่ พรรคนั้นประชาธิปัตย์พรรคนี้เพื่อไทยจะไปกันใหญ่
มาดูเรื่องของคุณคันชิตนะครับตกเป็นผู้ต้องหาคดีสังหารคุณอุดรไกลวัฒน์นุสรณ์หรือนายกตุ่น ก็เจ้าตัวให้การปฏิเสธขอให้การในชั้นศาล
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยครับทาง ตำรวจ เมื่อวานเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ก็ พลตำรวจโทหานพลนิตวิบูลย์ก็บอกครับว่าอาวุธปืนที่ใช้สังหารคุณอุดรเนี่ยเป็นขนาด.40 เบื้องต้นตรวจสอบกับนายทะเบียนที่ออกใบอนุญาตแล้วก็พบว่าคุณคันชิตเนี่ยมีการครอบครองปืน.40 จริง คือไม่รู้มีกี่กระบอกด้วยหนึ่งในนั้นมันมี.40 เมื่อพนักงานสอบสวนถามว่าอาวุธปืนที่ครอบครองเนี่ยอยู่ไหน เอาปืนมาแสดงความบริสุทธิ์ใจมาดูหน่อยสิ
ค่ะ
ไม่ตอบ รถยนต์โตโยต้าวิโก้ของคุณคันชิตเนี่ยสอบถามว่าอยู่ไหน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เอามาเช็คหน่อยดิไม่ตอบ พนักงานสอบสวนถามว่าแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนลงมือยิงเนี่ยตอนนั้นอยู่ไหนทำอะไร ไม่ตอบ หมดเลยฮะ เนี่ยครับตำรวจก็บอกว่า อาวุธปืน.40 ที่บรรจุกระสุนได้เนี่ยสเปคนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นกล็อกเป็นเจ้าหนึ่งที่ผลิตปืนแล้วตอนนี้ขายดีฮะ เพราะมันถูก และมันเป็นส่วนใหญ่โครงสร้างเป็นโพลิเมอร์ ไม่มี safe ขึ้นลำแล้วยิงเลยคนที่ใช้กล็อกคล่องๆเนี่ยคือตำรวจเพราะตำรวจไทยเนี่ยนิยมซื้อกล็อก ซื้อพวกยี่ห้ออื่นโค้อะไรเงี้ยไม่ไหวมันแพงก็กล็อกเป็นปืนตลาดเนี่ยนะครับ ก็ ไอ้ปืนเนี้ยมันบรรจุแมกกาซีนได้เนี่ย10 นัด ซึ่งเขาบอกว่าสเปคมันเนี่ย พอพบปลอกกระสุนในพื้นที่เกิดเหตุมันก็มี10 ปลอก ให้มันใกล้กันมันตรงกันตำรวจมั่นใจว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่เพียงพอจะดำเนินคดีกับคนร้ายได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดจากจุดใกล้ปั๊มน้ำมันหลายกล้องที่เห็นลักษณะรถยนต์ ของคนร้าย รวมถึงพยานประจักษ์พยานซึ่งไม่ใช่แค่คุณทองพูนคนขับรถผู้ตาย มีคนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันช่วงเกิดเหตุเนี่ยเยอะ มีพยานหลายปากบอกได้ว่ามีมากกว่า1 ปากแน่นอน ที่เขาพูดกันเนี่ยนะครับ โดย พลตำรวจโทหารพลก็บอกว่าสำหรับคุณคันชิตแม้เบื้องต้นจะให้การปฏิเสธแต่ต้องเอาหลักฐานมายืนยันทั้งสถานที่วันเวลาในที่เกิดเหตุว่าตัวเองอยู่ที่ไหน รถกระบะโตโยต้าวิโก้เนี่ยเอามาตรวจหน่อยซิรวมถึงปืน ปัจจุบันยังไม่มีการแสดงหลักฐานต่อพนักงานสอบสวน แต่การที่ผู้ต้องหาดึงเวลาออกไปและไม่ยอมนำอาวุธปืนมาให้ตรวจสอบอาจจะมีการนำไปดัดแปลงเปลี่ยนสภาพก็ได้ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีวิธีการตรวจสอบว่าอาวุธปืนเป็นของเดิมหรือมีการดัดแปลงมาหรือไม่มันต้องมีพิรุธนะฮะเขาก็กลัวครับว่าไปดัดแปลงปากกระบอกเปลี่ยนแนววิถีก็คือกระบอกปืนแต่ละกระบอกมันจะเซาะร่องเป็นวงกลมเลียวขึ้นไปนะเพื่อให้กระสุนเนี่ยมันวิ่งในวิถีที่แม่นขึ้นนะมันจะคลวงออกไปฮะ เวลากระสุนผ่านปากกระบอกปืนมันจะหมุนนะฮะเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยมันจะหมุนตามเกลียวที่เขาเซาะร่องไว้ไอ้เกลียวเนี่ย ในแต่ละปืนยิงออกมาเนี่ยมันจะปรากฏบนหัวกระสุน ซึ่งแต่ละกระบอกไม่เหมือนกันยิงออกมาไม่เหมือนกัน ไอ้ตรงเนี้ยที่ตำรวจบอก มันจะเป็นหลักฐานสำคัญซึ่งรออยู่ แหล่งข่าวจากชุดสืบสวนคดีสังหารคุณอุดรก็บอกก่อนที่ตำรวจจะเสนอขอศาล จังหวัดสมุทรสาครออกหมายจับคุณคันชิตก็พิจารณารอบคอบมีพยานยืนยันชัดเจนทั้งในส่วนของนายทองพูนพนาราบคนขับรถของผู้ตายที่เป็นประจักษ์พยานรวมถึงพยานแวดล้อมที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุหลายปาก ซึ่งมีหลายคนจำ นายคันชิตได้เพราะเป็นคนดังในพื้นที่
เป็นสส ไง
ก็จำหน้าได้ส่วนข้อสงสัยทำไมหลังเกิดเหตุนายทองพูนไม่ระบุตัวคนร้ายทันที ระหว่างการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวซึ่งเดินทางไปที่เกิดเหตุแหล่งข่าวรายนี้บอกว่านายทองพูนเกิดความกลัวตายฮะเพราะตอนเกิดเหตุเนี่ย เขาก็บอกเราบอกว่า นายทองพูนเนี่ยเห็นเหตุการณ์เพราะเข้าไปร้านสะดวกซื้อได้ยินเสียงปืนวิ่งมาดูพยายามจะจับคนร้าย ปรากฏว่าตัวคนยิงเนี่ยหันปากกระบอกปืนมาหาขู่ทำนองว่าอย่าเข้ามายุ่ง ไม่งั้นโดนยิงตายประมาณนี้นะครับ นี่ก็เลยเป็นประเด็นซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าเจ้าตัวคนขับรถจะมายืนยันให้ปากคำว่าใช่หรือเปล่าใช่คันชิตหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็บอกว่านอกจากการสอบสวนนายทองพูนแล้วยังมีพยานซึ่งอยู่ในเหตุการณ์หลายปากทั้งหมดให้การสอดคล้องกับนายทองพูนส่วนการตรวจสอบภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดในปั๊มเนี่ยกล้องเสีย แต่ภาพจุดอื่นเนี่ยมองเห็น นอกจากพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ยยังมีพยานเกี่ยวกับอาวุธปืน ซึ่งปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ.40 สอดคล้องกับประวัติการขออนุญาตใช้อาวุธปืนของผู้ต้องหาและมีพยานในสนามยิงปืนยืนยันว่าผู้ต้องหาเป็นสมาชิกชมรมยิงปืนนำปืน.40 ไปซ้อมยิงบ่อยๆ ซึ่งตำรวจจะตรวจสอบอาวุธปืนในครอบครองของผู้ต้องหาอย่างละเอียดต่อไปส่วนประเด็นก่อเหตุเจ้าหน้าที่สืบสวนก็บอกว่าจากการประมวลพยานหลักฐาน เชื่อว่าน่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ มีพยานในที่เกิดเหตุให้การว่าก่อนเกิดเหตุยิงกันได้ยินเสียงผู้ตายกับผู้ต้องหาทะเลาะกันแรง
ทะเลาะกัน
ฉะนั้นเหตุการณ์สังหารน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงซึ่งอดีตเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ตายมาก่อนนี่
นะคะอาจจะเป็นเรื่องนั้นตำรวจก็ตั้งเป้าว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับการเมืองตั้งแต่แรกนะคะ
มาดูความคืบหน้าคดียิงนายกอบจ.จังหวัดสมุทรสาครกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการนำหลักฐานนี่แหละค่ะโชว์กลางสภาเลยนะคะบอกว่าเป็นหลักฐานในคดีที่สังหาร
ครับ
คุณคันชิตขออภัยค่ะสังหารนายกอบจ.สมุทรสาครนะคะ
สังหาร ครับ
เรียกได้ว่าทำเอาเสียงฮือฮาเลยทีเดียวแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งทางการเมืองค่ะ
แต่ว่าเป็นการตั้งกระทู้แบบชงเองกินเองของพรรคเพื่อไทยนะครับโดยสสพรรคเพื่อไทยถามร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับไปดูข้อมูลที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนำมาเปิดเผยกลางสภาเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นคดีฆาตกรรมนายอุดรไกลวัฒนุสรณ์นายกอบจ.สมุทรสาครร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะครับนำหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดในคดีนี้นะฮะคุณผู้ชมมาเปิดเผยยืนยันลำดับเหตุการณ์นะครับบอกว่าเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งนายคันชิตทัพสุวรรณสสประชาธิปัตย์ให้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้นะฮะลองไปฟังเสียงร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดข้อมูลหลักฐานที่นำมานะครับ
ภาพวงจรกล้องที่3หลักฐานมันชัด มันกระชับ นี่เป็นหลักฐาน ที่เราได้ดำเนินการรวบรวม ส่วนตำรวจจะทำยังไง เรื่องของเขา ไม่มีการกลั่นแกล้ง ไม่มีการสร้างหลักฐานเท็จ และยังไปกล่าวหาว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ผู้ถูกกล่าวหาก็อาจจะไปสู่คดีชั้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาพวกผมแฟร์พอ พวกผมยุติธรรมพอ
ผู้ชมคะแต่ว่าในระหว่างการชี้แจงนะคะนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะทนายความของนายคันชิตผู้ต้องหาเนี่ยยืนยันค่ะว่านายคันชิตได้มีการมอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วจึงไม่ควรที่จะมีการพิพากษากลางสภาก่อนที่ศาลจะตัดสินค่ะส่วนการขอตัวนายคันชิตเพื่อไปดำเนินคดีนะคะในวันนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครก็ได้เดินทางไปที่รัฐสภาค่ะเพื่อที่จะขอทราบขั้นตอนแต่เห็นว่าอาจไม่มีความจำเป็นในเรื่องนี้แล้วเนื่องจากว่าผู้ต้องหาได้มีการเข้ามอบตัวและขอให้การในชั้นศาลจึงไม่มีประโยชน์ค่ะที่จะขอตัวไปสอบสวนอีก
ครับ เขาบอกคดีนี้นะฮะก็คือปืนขนาด.40ในจังหวัดสมุทรสาครมีด้วยกัน8คน
ค่ะ
ตำรวจเรียกมาสอบ7กระบอกแล้วนะครับหรือเพียงแค่กระบอกของคุณคันชิตเองที่ยังไม่ส่งมอบให้ตำรวจตรวจสอบนะครับ
คุณเฉลิมเนี่ยเมื่อวานตอบกระทู้ ในสภา เรื่องของการทำงานตรงไปตรงมาละเอียดรอบคอบไหมในคดี อุกชะกันสะเทือนขวัญแบบนี้คุณเฉลิมเมื่อวานก็เลยยกชาร์ตขึ้นมานะครับ ว่าภาพวงจรปิด ที่ได้เนี่ยไม่ได้ขอจากตำรวจแต่ได้จากตัวเองและคุณเฉลิมก็บอกบ้านอยู่ใกล้กันสนิท กับทางฝั่ง ผู้เสียหาย ก็เลยอธิบายด้วยชาร์ต บอกว่านำชาร์ตแสดงภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดแสดงสภาพศพสถานที่เกิดเหตุมาแสดงต่อที่ประชุมก็บอกว่าชาร์ตนี้เนี่ยนะครับ ก็เผยให้เห็นตำแหน่งของรถ คือวงจรปิดมันจับภาพรถผู้ตายมาจอดก่อนจากนั้นรถของคนร้ายเนี่ยเข้ามาจอดแล้วก็มีการยิงกันมองระยะไกลเนี่ยคนที่เป็นพยานเนี่ย มีทั้งเด็กปั๊มเนี่ยคนที่เข้าไปใช้บริการปั๊มน้ำมันพยานบุคคลคุณเฉลิมบอกว่า เป็นคนขับรถของผู้ตายก็รู้จักกับผู้ถูกกล่าวหาคนขับรถผู้ตายเห็นผู้ตายเนี่ยเข้าห้องน้ำนานก็ตามเข้าไปดูได้ยินเสียงปืนและเห็นผู้ถูกกล่าวหากำลังยิงปืนก็จะเข้าไปบอกแต่ผู้ถูกกล่าวหาใช้คำพูดว่าเดี๋ยวมึง พยานก็ยกมือขอชีวิต นี่ผมถามมาด้วยตัวเองเพราะรู้จักกันบ้านอยู่ติดกันขณะที่พยานนี้ที่เกิดเหตุรายอื่นๆซึ่งเป็นผู้ชาย1คนและผู้หญิงอีก1คน คนหนึ่งเห็นระยะ20เมตรอีกคนหนึ่งในระยะ50เมตรต่างก็ยืนยันว่าเห็นผู้ถูกกล่าวหาหลังเกิดเหตุตำรวจพบหัวกระสุนขนาด.40 ปืนชนิดนี้ ในจังหวัดสมุทรสาครมีคนได้รับอนุญาตแค่8กระบอกก็เลยบอกตำรวจบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอา8กระบอกเนี่ยมาขอตรวจ ดูรอยหัวกระสุนทุกกระบอกว่ามันตรงกับในที่เกิดเหตุไหมนะครับอย่างไรก็ตามก็ตอนนี้มีการคุ้มครองพยานและคุณเฉลิมก็พูดครับบอกว่านโยบายจัดการกับซุ้มมือปืนและเปิดร้านจำหน่ายอาวุธปืนเนี่ยหลังเทศกาลปีใหม่สตช.จะปฏิบัติการเชิงรุกเฉียบขาดเด็ดขาดกับพวกซุ้มมือปืนแก๊งต่างๆจะนำหมายจับเก่ามาตามจับทั้งหมดเพื่อให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์คนร้าย ยำเกรงเมื่อวานนายกไปงานศพนะฮะตอนทุ่มหนึ่ง นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีสสพรรคเพื่อไทยเดินทางไปเป็นประธานร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณอุดรก็มีคนเข้าร่วมงานเยอะเหมือนกันนะครับรวมถึงนปช.ด้วยก็มีคนมาต้อนรับ ก็พูดสั้นๆไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษ ก็ปล่อยให้ตำรวจทำตามหน้าที่ไปนะฮะ
ค่ะนะคะ